สบายดีพี่นอ้องปอง n g ไปเบอร์สุกุสุคนพี่นอ้องมนีบาวแม่ไส้ก็มาอยู่ที่เส้นทางลักหา,ห,าหรือว่าเส้นทางไก่ซอนพมมีหารพี่น้องสาหรับเขตนี่ก็ยังอยู่ในเขตบ้านพักเขาพี่นอ้องมนีบาวแม่ไส้กะชิพาพี่น้องไปเบิ่งไปส้มโครงการทางด่วนไม้เหล็กหนึ่งพี่น้องที่มีการเชื่อมต่อจากบึงถาดลวงหรือว่าไซนาเทา เขตเศรษฐกิจพิเศษไปสู่ดงมะค่ายพี่น้องซึ่งว่าเป็นเส้นทางคูขนานระวังเส้นทางไกล้ซ้อนพรมีหานเส้นนี่และพี่น้องถือว่าเป็นโครงการใหญ่ที่ว่าสิกรสางเส้นทางเพื่อลดความแออัดการสัญจรของการไปมาของรถยานพาหนะเนี่ยพี่น้องตอนนี้บาวแม่นไส้กันยังอยู่ที เส้นรักหาพี่น้องด้านด้านขวามือที่เาเห็นนี่ก็จะเป็นห้อประสมแห่งสาศตร์พี่น้องนี่เด้อพี่น้องถือว่าเป็นหอประสมที่ห้องหับการประสมของผู้นำระดับศาสตร์พี่น้องถือว่าหอประสมตันวนี้ก็ได้ห้องหับกองประสมระดับใหญ่ก็คือกองประสมอาเซมพี่น้องถือว่าเป็นกองประสมที่ว่า ในระดับเอเชียพี่นนองตัวนี้ก็สชิแมนซีแยกไฟแดงลักหาพี่นนองหรือว่าซีแยกไฟแดงหอประสมแหงสารได้หลายคนผูกกันพี่นนองตึกสูงๆที่เราเห็นนี่ก็สชิแมนตึกลาดเสวงพี่นนองเป็นห้องแฮมลาดเสวงที่ว่าสางยังบันแล้วพี่น้องถือว่าเป็นซีแยกไฟแดงตัวนี้เดี๋ยวใส่ขึ้นไปก็สิเป็นน้องเนียงซื้อไปก็สิ เขาไปสู่ถาดลวงพี่น้องถาดไปเบื้องคัวกษิเป็นบ้านเจอมาี่ลงไปค่ะที่ว่าเส้นทางที่บาม่นไส้เหลียวมากกษิตเป็นเส้นทางน้องเนียงพี่น้องคือว่าเส้นทางนี้ก็สร้างแล้วอยู่ประมาณ2 0 1 3ั0 1 4นี่นแหละพี่น้องถาม่านีในปี2 0 1 2นี่ก็คือบเส้นนี้ยังเป็นทางแดง แลวก็ค่อนค้างว่าเข้าเบิ่งเ้นนีกาจะเป็นแบบสั้นเมืออและพี่น้องที่ว่าเรื่อนสั้นบานซองก็ยังทันหร้ายปน,นี้สําหรับปี2022ลงไปและพี่น้องที่ว่าเดือนนี้ก็ได้รับการพัฒนาายสําหรับเ้นนีตั้งแต่เส้นทางนี้แล้วก็ที่ว่าการพัฒนานี่ยก็ยังไว้ว่าเลยพี่น้อง จะมีหองการองการต่างๆมาตั้งอยูน่นี่มีห้องเฮียนมีสำนักง,งานต่างๆธนาคารมีศูนย์การข่าพี่นอ้องด้านขัวมือที่เยวเห็นอีกก็สิแมนศูนย์การข้าอันจีพี่นอ้องที่ว่าเป็นศูนย์การข้าที่จำน่ายเล็กหรือวัวสดุ การก่อสร้างเพื่อนก่อสร้สางตึกอาคารต่างๆเลยพี่น้องถือว่ามีครบสุดอยู่ในนี้ถือว่าเป็นศูนย์การข้าที่ว่าชิ้นขาที่มาจากประเทศจีนถือว่าเป็นศูนย์การข้าของจีนพี่น้องอยู่ในนี้นี่เที่ยวเห็นนีก็้แมนขัวน้องเนียงพี่น้องเรือสะพานน้องเนียงตอนนี้เขาก็มาหอด ยุทธที่ว่าทางด่วนไม้เหล็กหนึ่งที่สิพานกระแมนพานบ่อน,นี่แหละพี่น้องค่อว่าก็บูกวา่าทางด่วนสางแหล้วนี่นะมันสิบผ่านขั้วตัวนี้แบบใดพี่นนองอาจจะได้หมาคขั้วตัวนี้ออกล่ะผ่เสิเหตุอุโมงค์ใหม่บ่อหรือจังไ๋พี่เนาะพบว่าตามข้อมูลเส้นทางด่วนแล้ว ความกล่วงี่ก็อยู่ประมาณ70เมตรพี่น้องสำหรับความกล่วของหนาทางเป็นทางที่ว่าระบบไฟเย,ยื่อทางครบสุดและพี่น้องวกทั้งคางทางั้งฟุตบาททั้งขอบเขตเนอกของเส้นทางกระตกอยู่ประมาณร้อยกว่าเมตรตามแผนที่ว่าของเป็นที่ว่าออกมาให้เาเห็นขนาพี่น้อง สำหรับคลองเมืองตัวนี้ก็เป็นคลองเมืองที่ไหลมาจากบึงถาดดวงเขียนเศรษฐกิพิเศษพีน่นนองคือว่าเส้นทางตัวนี้ก็เป็นเส้นทางที่ว่าลัดออกมาจากบึงถาดวงเขียเศรษฐกิจพิเศษนะพีน่นนองไปสู่ดงมาค่ายด้วยระยะทางอยู่ประมาณ14กิโล ไปน้อยหนึ่งแล้วพี่นนองคือว่าเป็นโครงการทีใหญ่นี่เดยพี่นนองที่เขาเห็นหนามนี่แหละคือว่ามันฉีกแงวไปใส่พึ้งฐานดวงพี่นอะเยาวบารแมนใส่สิบภาคเขาไปเบิ้งสนามการเหตุเวียกของเพ่นในการกร่อสางเส้นทางด่วนไม้เหล็กหนึ่งนี่พี่นนอง สำหรับบอนี้ก็ิิเป็นด้านหลังของศูนย์การข่าออานจีน้องเนียงพี่น้องือว่าเส้นทางนี้ก็เส้นสางตามเหลียบคลองเมืองเลยพี่น้องือว่ามีความขวางลายเส้นทางนี้ได้ลงมือก่อสร้างในเดือน11ปี2 0งพพี่น้องซึ่งว่ามีสัญญา การกอร่อสร้างให้แล้วอยู่ประมาณสามปีพี่น้องถือว่าเป็นการกอร่อสร้างลงทุนของเอกชนโดยทุนกอ่อสร้างอยู่ประมาณสองร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐพี่น้องและมีสัญญาสัมปทานอยู่ประมาณหาสิปีและสาม,มารถต่อสัญญาได้อีกเั้าปีพี่น้องถือว่า เป็นยุทธศาสตร์ในการกอร่อสร้างผืนฐานโครงร้างเศรษฐกิจในการกอร่อสร้างเส้นทางแบบโลจิสติกของนครหลวงเวียงจันทน์พี่นาะาเรือเส้นทางนี้ก็สิเป็นเส้นทางที่ว่าคูขนานกับเส้นทางไกลซ้อนภูมิหารเรือเส้นทางเลขที่13ใไต้ที่ว่า ขี่เขาเมืองจนถึงถาดล้วงและพี่นอ้องถือว่าเส้นทางนี้กะถือว่าสะเป็นเส้นทางแี่เฮียงคู่ขนานกันไปจนถึงดงมะข่ายเพแ่อะพี่นอ้องสำหรับเส้นนี้แต่ว่าฐาสร้างแล้วค่าขึ้นทางค่าขึ้นการส้มใส่ฮู้ว่าสิราคาเท่าไดพี่นอ้อง ต้อน,นี้ก็ติดตามกันอีกเทื่หนึงพี่นอ้องถือว่าตอนนี้บ่าวแมนไสก็พามาเบิง่งการบุกเบิกการก่อสร้างเส้นทางแห้งนี้พี่นอ้องถือว่านับตั้งแต่เพิ่นก่อสร้างตั้งแต่เดือน 12, สิบเอ็ดสองพันเ้ามาถึงปัจจุบันนี้ก็เกือบเจ็ดแปดเดือนแล้วพี่นอ้องถือว่าความคืบหน้ากัประมาณนี้พี่นอ้อง ที่ว่าเป็นลานกวงที่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นต้อนที่ว่าเพิ่นทมดินพี่น้องเฮาสีเห็นหลดสิบหล่อแลนส่วนซนกันไปมาพี่น้องในการค้นดินไปทมบอนไดที่มันยังรุบและบอนไดมันนูนพ่นก็เกตลงและพี่น้องและบริเวณที่เฮาเห็นนี่ บอบลบอลมนไสยอยูนี่ก็ถือว่าอยู่ในบริเวณบึ้งถาดลวงจนเบิดพี่น้องถือว่าเป็นบึง้งที่ว่าก้วงไงได้พี่น้องบึ้งถาดลวงนี่ก็ถือว่าจากคุณและจากเขตหน้าขั้วใหญ่มากพ,พี่น้องถือว่าเป็นเขตบึง้งมันสิเป็นเล่นไ่เลยพี่น้องเงาจนมาหอดีจน จำเส้นทางส5 0ยหปีเพื่อน่ะพี่นอ้องคือว่ามันเป็นบึงตำ่ำนี่กระสิเป็นหนามที่ว่าไลมาจากเขียเศรษฐกิจพิเศษเึืถาดลวงพี่นอ้องถือเป็นคลองเมืองกว้างพี่นอ้องคือว่าแถวนี้เดียวสุดสายตาเมืองนี้กระสิเป็นตึกลักหาพี่นอ้องตึกหลาสวง ที่เหาเดียวเห็นนี่เดียวสุดสายตาไปเบื้องนี่ก็เหาสิเห็นเป็นตึกไอเทคเขตเศรษฐกิจพิเศษพี่น้องถ้าเหาเลียวไปสุดสายตาเบื้องนี้ทื่ว่ารถชิบล้อกันแดนคนดินพี่น้องตอนนี้และเหาว่าขี่รถเรียบเบิ่งตามเส้นทางขอบนับนี่พี่น้อง ข้าวแต่ก่อนนี้เขตนี้มันก็สิเป็นเล่นเป็นบึงพี่น้องถือว่าเป็นเล่นที่ว่ามีหนามหงอยู่เบิดปีพี่น้องแถวนี้ถือว่าสาม,มารถเห็ดไห้เห็ดหน้าทำมาหากินได้สำหรับอยู่ในบึงนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไดท้ทมลวถือว่าทมสางเส้นทางนี้ถ้าว่าเส้นทางนี้แล้วก็สี แก้ปัญหาการจราจรที่ว่ามีความแออัดอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ตะกาสิเห็ดให้การเดินทางสะดวกว่ขึ้นพี่น้องแลนจากเส้นดงมาค่ายเขาสู่บึงถาดลวงนี่ประมาณอยู่10นาทีก็ะหอดพี่น้องถือว่าแลนทางด่วนนี่ และในคลิปนี้ก็สิเป็นการอัปเดตสภาพเส้นทางบ้านเมืองพี่น้องที่ว่าตามข้อมูลที่บาวแมนไ้ได้มาก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มเป็นเก็ตความหูเล็กน้อยให้พี่น้องถ้ามีข้อมูลอันใดที่ว่ามันขาดเขื่อนบ่ถูกบ่ต้องกับข้อมูลของท่านผู้ส้มก็ต้องขออภัยมาณที่นี้พี่น้อง และบาแมนไส้คบอแม,มนนักข้าวหรือว่าหนักประชาสัมพันธ์พี่น้องแต่ว่าเป็นผู้ที่มักในการเหตุ youtube ก็เลยมาท่ายให้พี่น้องได้เบิ่งในส้มพี่น้องมักถายมักเหตุวิดีโอนี่แหละพี่น้องอยากมีอันใดอันหนึ่งแซ่ให้พี่น้องได้เบิ่งในส้มน้ำกันแหละพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปบ่าวแมนไสก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแมนไส้เนี่ยเด้อและก่อนสิจบคลิปนี้บ่าวแม่ไส้ก็สิให้พี่น้องส้มบรรยากาศเขตบึงแหงนี่พี่น้องคอยคำยามแรงการทำมาหากินการหาปูหาปลาอยู่ในเขตนี้พี่น้อง ก่อนที่เขตนี้สิกลกายเป็นเส้นทางด่วนหรือว่ากลายเป็นสิ่งปุ๊กสางอันใหม่หละ่ะพี่น้อง